ติดตามการเสนอร่างกฎหมาย ย่อยเนื้อหาให้ทุกคนเข้าถึงง่าย กับรายการสแกนกฎหมาย
สวัสดีครับคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสแกนกฎหมายนะครับอยู่กับผมคณรัฐยินดีมิตรเป็นผู้ดำเนินรายการครับคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมครับสแกนกฎหมายในสัปดาห์นี้เราจะมาพูดคุยกันในตอนร่างพระราชบัญญัติศูนย์กลางการประกอบธุรกิจทางการเงินมุ่งส่งเสริมให้ไทยเป็นศูนย์กลางทางการเงินของโลกและดึงดูดผู้ประกอบธุรกิจทางการเงินจากต่างประเทศให้มาประกอบธุรกิจในไทยหวังพัฒนาระบบนิเวศของอุตสาหกรรมการเงินบุคลากรและโครงสร้างพื้นฐานให้สอดรับความต้องการของบริษัทด้านการเงินระดับโลกครับโดยนี้นะครับทางรายการได้รับเกียรติจากทางด้านของนายสรรเพชญ บุญญามณีครับสสจังหวัดสงขลาพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะผู้เสนอร่างกฎหมายต่อสภาผู้แทนราษฎรให้เกียรติมาร่วมพูดคุยขณะนี้ท่านสรรเพชญอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับท่านสรรเพชญครับ
สวัสดีครับคุณคณรัตน์ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทางบ้านครับ
ครับเบื้องต้นสอบถามท่านสรรเพชญถึงที่มาที่ไปนะครับของการจัดทำและเสนอร่างพระราชบัญญัติหรือพรบ.ศูนย์กลางการประกอบธุรกิจทางการเงินพศ.ต่อสภาผู้แทนราษฎรครับ
ครับคุณคณรัตน์ครับขอขอบคุณที่ให้โอกาสผมในการมาออกรายการในวันนี้นะครับ
ครับ
ต้องยอมรับครับว่าประเทศไทยของเราเนี่ยกำลังยืนอยู่บนทางแยกของโอกาสและความท้าทายนะครับคุณคณรัตน์ครับ
ครับ
เราเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาแต่ในทางหนึ่งเนี่ยเราก็มีโครงสร้างพื้นฐานด้านการเงินการธนาคาร และเทคโนโลยีที่แข็งแกร่งกว่าหลายประเทศในภูมิภาค สิ่งนี้ผมพูดแล้วก็เสนอมาหลายครั้งผมจำได้ตั้งแต่ย้อนอดีตไปตั้งแต่ท่านสมัยท่านนายกเศรษฐานะครับเมื่อเดือนกุมภาพันธ์
อืม
2567 นะครับ
ครับ
แล้วก็ช่วงนั้นได้ออกไป สื่อสารถึงรัฐบาลนะครับส่งเสียงไปยังรัฐบาลว่าขอให้ช่วยผลักดันนะครับให้ประเทศไทยหรือถ้าจะ specific ลงไปพื้นที่เนี่ยก็คือผลักดันให้หาดใหญ่เป็น financial hub นะครับด้วยความพร้อม3ประการด้วยกันนะครับที่ผมเคยเสนอไป ก่อนจะออกมาเป็นร่างกฎหมายที่ผมและคณะเป็นผู้เสนอนะครับ
ครับ
ความพร้อมก็คือว่า1ความพร้อมด้านสภาพแวดล้อมนะครับก็คือสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการประกอบธุรกิจ นะครับดึงดูดนักลงทุนด้วยการปลดล็อกข้อจำกัดต่างๆตั้งแต่การปฏิรูปกฎหมายลดขั้นตอนต่างๆที่ซับซ้อนนะครับ นั่นคือความพร้อมหนึ่งความพร้อมที่สองก็คือความพร้อมทางด้านโครงสร้างพื้นฐานตั้งแต่โครงสร้างเมืองถนนหนทางการสัญจรต่างๆรวมถึงโครงสร้างพื้นฐานของระบบเทคโนโลยีสารสนเทศที่ทันสมัยนะครับแล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือว่า
อืม
ความพร้อมทางด้านบุคลากร นะครับนี่ก็คือเพื่อรองรับตลาดแรงงานที่จำเป็น ต้องใช้ทักษะเฉพาะด้านนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องถามตัวเองว่า เราประเทศไทยเราพร้อมแล้วหรือยังนะครับที่จะเป็นผู้ที่กำหนดเกมกำหนดกติกานะครับให้เข้ามา เป็นศูนย์กลางทางด้านเศรษฐกิจการเงินของภูมิภาคอย่างอาเซียนนะครับเรา คงไม่ได้ไปเปรียบเทียบกับสิงคโปร์แต่ว่าเราเห็นแล้วว่านี่คือโอกาสหนึ่งของประเทศไทย
ครับ
นะครับเราจะยอมแค่เป็นสนามให้ทุนต่างชาติเข้ามาเล่น หรือเราจะเป็นเจ้าของสนาม นะครับนี่สำคัญก็คือเจ้าของสนามที่สามารถที่จะกำหนดเกมกำหนดกติกาเพื่อที่จะให้ ดึงดูดนักลงทุนต่างชาติเข้ามาลงทุนในประเทศไทยนะครับ
อืม
ถ้ามองให้ไกลกว่านั้นนะฮะคุณธนรัตน์ครับ
ครับ
ผมคิดว่าถ้าเราไปดูศึกษาตัวอย่างประเทศที่ประสบความสำเร็จมาแล้วไม่ว่าจะเป็นดูไบนะครับที่สามารถที่จะเนรมิตเมืองกลางทะเลทรายให้เป็น
อืม
financial hub ของตะวันออกกลางได้
ครับ
หรือแม้กระทั่งสิงคโปร์ที่ใช้กฎหมายในการสร้างความเชื่อมั่นระดับโลกจนกลายเป็นแหล่งเงินทุนของเอเชียได้
ครับ
นะครับเราเชื่อว่าถ้าไทยมีกฎหมายเฉพาะที่ออกแบบมาเพื่อรองรับธุรกิจการเงินยุคใหม่
ครับ
โดยเฉพาะพวก FinTech พวก Digital Asset อะไรเหล่านี้นะครับ Virtual Bank
อืม
นะครับ Insurtech นะครับหรือแม้แต่ธุรกรรมข้ามพรมแดนที่ต้องการความรวดเร็วความปลอดภัยนะครับและมีการกำกับดูแลที่ชัดเจนถ้าเราสามารถที่จะสร้างระบบนิเวศทางการเงินแบบนี้ขึ้นมาแข่งขันกับโลกได้เนี่ยอันที่จริงแล้วผมคิดว่า ก็มีร่างกฎหมายฉบับนี้ที่ครม.ก็ได้มีการผ่านเรื่องนี้ถูกไหมครับนะครับและอยู่ระหว่างการเสนอหรือขั้นตอนพิจารณาบางประการที่รอยื่นสภานะครับ
ครับ
เราก็ถือว่าร่างพรบฉบับนี้เนี่ย ก็ถือเป็นกุญแจดอกแรกนะครับที่จะเปิดประเทศไทยให้ก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางทางการเงินแห่งใหม่ของภูมิภาค ไม่ใช่ในแง่ของเม็ดเงินด้านภาษีนะครับ
ครับ
แต่หมายถึงการสร้างโอกาสการสร้างงานและการยกระดับประเทศไทยในระยะยาวครับคุณธนรัตน์ครับ
อืม ครับ
นี่คือที่มาที่ไปโดยสรุปแบบย่อๆสั้นๆครับ
ครับท่านสรรเพชญครับมาเจาะลึกร่างกฎหมายฉบับนี้เพิ่มเติมกันครับสำหรับร่างพรบศูนย์กลางการประกอบธุรกิจทางการเงินพศฉบับนี้มีกี่มาตราสรุปภาพรวมหลักการเหตุผลและสาระสำคัญของร่างกฎหมายฉบับนี้เพื่อให้คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมครับได้เห็นรายละเอียดที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับของร่างกฎหมายฉบับนี้ครับ
ครับก็พรบ ศูนย์กลางการประกอบธุรกิจการเงินฉบับพ.ศ. จุดๆนะครับ จะมีทั้งหมด9หมวดนะครับ1บทเฉพาะกาลและมีทั้งหมด96มาตรา
ครับ
มีสาระสำคัญก็คือ ทางด้านของหลักการเนี่ยให้มีกฎหมายว่าด้วยศูนย์กลางทางการ ประกอบธุรกิจทางการเงินหมายความว่าพรบนี้เนี่ย ที่เป็นเรื่องของ Financial Hub ในประเทศไทยเนี่ย ยังไม่เคยมี
อืม
กฎหมายเกี่ยวกับเรื่องนี้มาก่อนจึงจำเป็นที่จะต้องเสนอให้มีกฎหมายนี้นะครับ
ครับ
เหตุผลคือการส่งเสริมให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางทางการเงินของโลกและดึงดูดผู้ประกอบการนะครับ ดึงดูดภาคธุรกิจนะครับทางด้านการเงินจากต่างประเทศให้มาประกอบธุรกิจในประเทศไทย
ครับ
ซึ่งได้มีการกำหนดแนวทางนะครับในการส่งเสริมและกำกับดูแล นะครับให้กับผู้ประกอบการ เป้าหมายโดยเฉพาะทั้งเรื่องของการอำนวยสิทธิประโยชน์ต่างๆนะครับเพราะเราต้องยอมรับว่าหากเราจะต้องลงทุนเนี่ย
อืม
หากเราจำเป็นจะต้องดึงดูดนักลงทุนต่างประเทศเข้ามาเนี่ยเราก็จะต้องมีสิทธิจูงใจถูกไหมครับอำนวยความสะดวกให้กับนักลงทุนเข้าด้วยนะครับสิ่งนี้เนี่ยจะช่วยพัฒนาระบบนิเวศทางด้านอุตสาหกรรมทางการเงินรวมถึงพัฒนาบุคลากร และโครงสร้างพื้นฐานให้สอดรับกับความต้องการของบริษัทด้านการเงินระดับโลกที่เป็นที่มาถึงจำเป็นจะต้องเสนอกฎหมายฉบับนี้ครับ
ครับ
ส่วนสาระสำคัญเนี่ย
อืม
สาระสำคัญของร่างกฎหมายฉบับนี้เนี่ยมีการกำหนดธุรกิจเป้าหมายไว้อย่างนี้ครับ
ครับ
ธุรกิจเป้าหมายของร่างพรบฉบับนี้เนี่ย จะมุ่งเน้นไปที่ 1 ธุรกิจธนาคารพาณิชย์
อืมครับ
นะครับ 2 ธุรกิจธนาคารดิจิทัลซึ่ง ข้อ2เนี่ยธุรกิจธนาคารดิจิทัลเนี่ยเพิ่มเติมมาจากร่างของครม.นะครับเพราะร่างของครม.เนี่ยไม่ได้กำหนดเรื่องนี้ไว้นะครับ
ครับ อืม
3นะครับธุรกิจบริการการชำระเงินนะครับ4ธุรกิจหลักทรัพย์5ธุรกิจสัญญาซื้อขายล่วงหน้า6ธุรกิจ ดิจิทัลนะครับธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัล
ครับ
7ธุรกิจประกันภัย
อืม
นะครับ8ธุรกิจนายหน้าประกันภัยนะครับ9เป็นธุรกิจการเงินหรือธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับ เป็นธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องสนับสนุนธุรกิจทางด้านการเงินตามที่คณะกรรมการประกาศกำหนดนะครับ
อืม
ก็จะ
ครับ
มีการจัดตั้ง คณะกรรมการกำกับและส่งเสริมนะครับและก็จะมีสำนักงานนะครับที่เป็นองค์กรอิสระนะครับ ที่จะมากำกับดูแลเรื่องนี้นะครับแบบครบวงจร
ครับ โอ้
นะครับ
ครับ
และผมก็เข้าใจว่า นอกจากเรามีกฎหมายเนี่ยนะครับมีการเอื้อสิทธิประโยชน์นะครับมีการดึงดูดให้นักลงทุนเข้ามาเนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้อง กำหนดบทกำหนดลงโทษที่ชัดเจนนะครับต่อผู้ที่ฝ่าฝืนนะครับซึ่งผมคิดว่านี่เป็นสิ่งที่สำคัญและเป็นการสร้างนะครับสนามแข่งขันที่มีมาตรฐานสำหรับธุรกิจการเงินยุคใหม่ครับ
อืม ครับท่านสรรเพชญครับเมื่อพูดถึงคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมศูนย์กลางการประกอบธุรกิจทางการเงินแล้วไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือเรื่องของที่มาองค์ประกอบหน้าที่อำนาจและวาระการดำรงตำแหน่งของคณะกรรมการตามที่ร่างกฎหมายฉบับนี้กำหนดไว้ครับท่านครับ
ครับในส่วนของที่มาองค์ประกอบหน้าที่อำนาจและวาระการดำรงตำแหน่งของคณะกรรมการนะครับในเรื่องนี้เนี่ย คณะกรรมการตามมาตรา 6 นะครับจะมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธาน
อืม
นะครับและประกอบด้วยผู้บริหารระดับสูงโดยตำแหน่งนะครับโดยจะประกอบด้วยขออนุญาตนะครับ
ครับ
ปลัดกระทรวงการคลัง ปลัดกระทรวงมหาดไทย ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย เลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยนะครับเลขาธิการตลาดหลักทรัพย์ เลขาธิการกฤษฎีกาเลขาธิการปปง เลขาธิการ BOI และผู้ทรงคุณวุฒิด้านการเงินกฎหมายบัญชีอีกไม่น้อยกว่า3คนแต่ไม่เกิน5คน
อืม ครับ
นะครับซึ่งหน้าที่ของคณะกรรมการตามมาตรา 10เนี่ยนะครับ ได้แก่การกำหนดนโยบายนะครับการมีหน้าที่กำหนดนโยบายอนุญาตสิทธิประโยชน์ กำหนดมาตรการกำกับ และอาจเพิกถอนการอนุญาตในกรณีที่มีความเสี่ยงต่อระบบเศรษฐกิจหรือประชาชนเป็นต้น
อืม ครับ
นะครับ และคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ จะมีวาระ4ปี นะครับ
อืม
ต่อได้1สมัย
ครับ
นะครับพูดง่ายๆก็คือไม่เกิน2สมัยติดต่อกัน
ครับ
นะครับตามมาตรา8นะครับตามมาตรา8นะครับในส่วนของ
อืม
ภาคในส่วนของภารกิจนะครับเราก็จะมีสำนักงานหรือว่าออฟฟิศขึ้นมานะครับ
ครับ อืม
สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมศูนย์กลางการประกอบธุรกิจการเงินซึ่งเปรียบเสมือนออฟฟิศส่วนหน้าของคณะกรรมการ
อืม
นะครับ
ครับ
คือทำหน้าที่ปฏิบัติงานธุรการให้แก่ คณะกรรมการซึ่งมีผู้อำนวยการนะครับ
ครับ
ซึ่งมีผู้อำนวยการมีหน้าที่ในการบริหารงานโดยคณะรัฐมนตรีเป็นผู้แต่งตั้งนะครับนี่เป็นอำนาจของคณะรัฐมนตรีและจะมีวาระ
อืม ครับ
ดำรงตำแหน่งแบบสัญญาจ้างนะครับ
อืม
จะจ้างสัญญาจ้างจะเท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าไม่เกิน4ปีเหมือนกัน
ครับ
นะครับแล้วก็อยู่ในวาระได้ไม่เกิน2วาระเช่นเดียวกันนะครับ
อืม
โดยสำนักงานกำกับและส่งเสริม Financial Hub เนี่ยจะมีหน้าที่ในการ ขออนุญาตนะครับ
ครับ
1งานสนับสนุนเชิงระบบนะครับ
อืม
ก็คือการทำหน้าที่ด้านธุรการและวิชาการ นะครับให้กับคณะกรรมการ
ครับ
เสนอแนวทางการดำเนินงานตามนโยบายและอำนาจของคณะกรรมการตามมาตรา 10นะครับ
ครับ
2งานวิจัยและวิเคราะห์นโยบายนะครับ
อืม
ก็คือการศึกษาและวิเคราะห์ผลกระทบของนโยบายหรือแผนต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมให้ไทยเป็นศูนย์กลางการเงิน
ครับ
นะครับเพราะวันนี้ต้องเสนอแนวทางการป้องกันแก้ไขและเยียวยา ผลกระทบต่อคณะกรรมการ
ครับ
นะครับ3คือทำหน้าที่ประสานงานร่วมมือนะครับประสานงานร่วมมือกับหน่วยงานของรัฐเพื่อให้แผน นโยบายเป็นรูปธรรม
ครับ
แล้วก็ต้องทำข้อตกลงหรือร่วมมือกับภาครัฐและเอกชนทั้งในและต่างประเทศนะครับในส่วนของภาคของความร่วมมือนะครับ 4ก็คืองานทางด้านของการกำกับดูแลนะครับการกำกับดูแลก็เช่นการออกข้อบังคับประกาศคำสั่ง
อืม
นะครับเพื่อกำกับดูแลผู้ประกอบธุรกิจภายใต้พรบฉบับนี้นะครับแล้วก็ให้มีการรายงานความคืบหน้าต่อคณะกรรมการทุก3
อืม
เดือน
ครับ
นะครับที่กำหนดเอาไว้5 สุดท้ายก็คือว่าการรายงานและเผยแพร่มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำรายงานประจำปีเสนอต่อคณะรัฐมนตรีและเปิดเผยต่อสาธารณชนให้รับรู้รับทราบต่อไปครับซึ่งผมก็ต้องพูดต่อไปว่าคือพอเราพูดถึงเรื่องของการจัดตั้งศูนย์กลางทางการเงินเนี่ยหลายคนอาจจะนึกถึง
ครับ
ประเทศที่เคยถูกหาว่าเป็นพวกประเทศ tax haven
อา
ใช่ไหมฮะ
ครับ
หรือจะเป็นแหล่งของการฟอกเงินนะครับ
อา
แต่ว่าประเทศไทยเนี่ยไม่ได้จะ ประเทศไทยเนี่ยไม่ได้จะเป็นที่หลบภาษีนะฮะ
ครับ
หรือว่าที่พักเงินของทุนสีเทานี่ต้องทำความเข้าใจ
ครับ
นะครับแต่เรากำลังจะสร้างสนามที่มีกติกาขึ้นมานะครับให้ธุรกิจการเงินระดับโลกเนี่ยเข้ามาอยู่ในกรอบที่เราสามารถที่จะกำกับได้นะครับ
อืม ครับ
ก็ร่างพรบฉบับนี้เนี่ยไม่ได้ปล่อยเสรีเหมือนที่บางคนเข้าใจนะครับ
อืมครับ
แต่เรามีกลไกที่จะกำกับดูแลให้เข้มงวดมากตั้งแต่กระบวนการออกใบอนุญาต
อืม
นะครับไปถึงการเพิกถอนนะครับและมีบท ลงโทษที่รุนแรงในหมวด 8 นะครับ
อ๋อครับ
เรามีการกำหนดโทษที่รุนแรงในมาตรา 67 ถึง 69 แล้วก็
ครับ
69 นะครับหากใครประกอบธุรกิจนี้โดยไม่ได้รับอนุญาตเนี่ย ผมยกตัวอย่างนะฮะ
ครับ
จะมีโทษจำคุก2 ถึง 10 ปีนะครับ
โอ้
ปรับ 200,000 ถึง 1 ล้านบาทเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นคณะกรรมการเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะระงับกิจการทันทีหากธุรกิจมีลักษณะต้องสงสัย
ครับ อืม ครับ
ครับหรือส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจหรือประชาชนตามมาตรา 63 64 และก็ 65 นะครับ
อืม
เรามีระบบ ตรวจสอบเชิงรุกผ่านการเปิดเผยข้อมูลผู้ถือหุ้นรายใหญ่
ครับ
นะครับมาตรา 3 รวมถึงการห้ามนะครับโครงสร้างเงานะครับ
ครับ
ที่เขาเรียกกันว่าเราสามารถที่จะ นำหลักคิดสากลเนี่ย เข้ามาใช้กับกฎหมายนี้นะครับ in out transaction หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ
ครับ
เราจะมี หลักเกณฑ์หลายๆอย่างนะครับ
อืม
การ anti money laundering นะครับธุรกิจพรบนี้จะต้องทำตามพรบฟอกเงินนะครับ
ครับ
ป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินโดยไม่มีข้อยกเว้นโดยคณะกรรมการปปงเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการโดยตำแหน่งอยู่ด้วยนะครับทีนี้ผมยกตัวอย่างเป็นต้นง่ายๆเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลว่า
ครับ
ร่างฉบับนี้เนี่ยจะไปเอื้อต่อทุน นอกระบบหรือว่าจะเป็นที่ที่ ไว้พักเงินหรือว่าทำสิ่งผิดกฎหมายนะครับ
ครับ
ที่จริงเราต้องการที่จะยกร่างพรบนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะ สร้างโอกาสให้กับประเทศครับนี่คือสิ่งที่สำคัญครับธนรัตน์ครับ
อืม ครับ และมาถึงไฮไลท์สำคัญที่สุดที่เรามาคุยกันในวันนี้ครับท่านสรรเพชญก็คือเรื่องของความคาดหวังนะครับต่อการตรากฎหมายฉบับนี้ตลอดจนประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นต่อประเทศชาติสังคมและประชาชนหากประเทศไทยมีกฎหมายฉบับนี้ครับท่านครับ
ครับผมคิดว่าถ้า เราร่วมมือร่วมใจกันนะครับถ้ากฎหมายฉบับนี้ผ่านเนี่ยนะครับจะไม่ใช่แค่เป็นเรื่อง เศรษฐกิจครับแต่มันก็คือการสร้างแพลตฟอร์มแห่งโอกาสให้กับประเทศไทย
โอ้ครับ
ผมเน้นย้ำตรงนี้เลยนะครับว่าเป็นการสร้างแพลตฟอร์มแห่งโอกาสให้กับประเทศไทยนะครับเราจะมีเม็ดเงินลงทุนเพิ่มขึ้นนะครับ คนรุ่นใหม่มีโอกาสที่ทำงานกับ บริษัทการเงินระดับโลกในประเทศนะครับ
ครับ
ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สามารถที่จะมอบโอกาสให้กับคนรุ่นใหม่ได้นะครับ
อืม
ธุรกิจเศรษฐกิจการเงินจะเติบโตขึ้นนะครับและประชาชนจะได้ใช้บริการที่สะดวก
อืม
นะครับสำคัญคือประชาชนจะได้ใช้บริการที่สะดวกปลอดภัย
ครับ
นะครับมีการแข่งขันและที่สำคัญที่สุดก็คือว่าผมคิดว่า ร่างสำคัญของพรบฉบับนี้คือการผ่องถ่ายองค์ความรู้
ครับ
นะครับ หรือที่เรียกว่า offset policy
ครับ
นะครับที่เราต้องการให้มีวิทยาการความรู้แนวคิด
อืม
ทักษะของนักลงทุนผู้ประกอบการ
ครับ
นะครับที่จะสามารถที่จะถ่ายความรู้ให้กับคนไทยได้ ซึ่งจะเป็นการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะครับ
อืม ครับ
อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนี่คือโอกาสในการสร้างประเทศ นะครับ
ครับ
ไม่ให้เกิดสภาวะสมองไหลออกนอกประเทศ
อืมครับ
เราจะเห็นได้ว่าเมื่อมีคนรุ่นใหม่หรือว่ามี พี่น้องประชาชนนะครับ
ครับ
ที่เข้าสู่ตลาดแรงงานเนี่ยและเขาสามารถที่จะ เจริญเติบโตในหน้าที่การงานของเขาเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่เนี่ย มีหลายคนเนี่ยต้องไปทำงานต่างประเทศ
อืม
เนื่องจากว่าในประเทศไทยเนี่ยมันไม่มี งานที่เขาสามารถที่จะใช้ความรู้ทักษะของเขาเนี่ยมาประกอบการได้
ครับ
ครับผมก็เลยคิดว่านี่คือการสร้างอนาคตทางเศรษฐกิจไทยบนรากฐานของความมั่นคงและโปร่งใสครับ
ครับ และปิดท้ายในรายการสแกนกฎหมายในสัปดาห์นี้อยากให้ท่านสรรเพชญนะครับได้ฝากข้อสังเกตต่อรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสสทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านรวมถึงสวครับในการสนับสนุนร่างพรบศูนย์กลางการประกอบธุรกิจทางการเงินพศฉบับนี้ครับ
ครับ ผมอยากขอความร่วมมือจากทุกฝ่ายในสภานะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านและวุฒิสภานะครับให้มองร่างพรบฉบับนี้เนี่ยเป็นกฎหมายเพื่ออนาคตของชาติ ไม่ใช่เพื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
ครับ
นะครับ เรามีโอกาสที่จะสร้างหาดใหญ่นะครับให้เป็น financial hub ของภาคใต้นะครับไม่เหมือนสิงคโปร์ที่เคยทำ มารีนาเบย์เราเชื่อว่า หากเรามีโอกาสและเราไม่สามารถที่จะคว้าโอกาสนี้ไว้เนี่ย ประเทศเพื่อนบ้านจะไปไกลกว่าและเขาจะตามเราทันนะครับและสิ่งสำคัญก็คือว่าการที่ส่งเสริมให้หาดใหญ่เป็น financial hub
ครับ
คือการกระจายความเจริญนะครับ
อืม
และต่อยอดเมืองจากเมืองแห่งพ่อค้าเนี่ยมาเป็นเมืองแห่งการเงินในอนาคตนะครับก็ต้องฝากทุกภาคส่วนนะครับให้การสนับสนุนร่างพรบฉบับนี้ครับ
ครับ ครับท่านสรรเพชญครับอยากท่านสรรเพชญได้ทิ้งท้ายหนึ่งคำถามสำคัญนะครับซึ่งเชื่อว่าคุณผู้ฟังคุณผู้ชมอยากทราบเช่นกันก็คือเรื่องของในการดำเนินการพัฒนาทำไมต้องเป็นที่หาดใหญ่ครับท่านครับ
คือผมพูดมา ตั้งแต่สมัยท่านนายกเศรษฐานะครับตอนเพราะว่าผมเนี่ยเป็นผู้แทนของ
ครับ
จังหวัดสงขลา
ครับ
นะครับเราก็เห็นว่า หาดใหญ่เนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพ
อืม
นะครับเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพคือด้วยศักยภาพของหาดใหญ่เนี่ยถือเป็นเมืองเศรษฐกิจสำคัญของประเทศไทย
ครับ
นะครับมีจุดแข็งทางด้านการค้าการลงทุนการคมนาคมการศึกษาและการท่องเที่ยวนะครับซึ่ง
อืม
ไม่เหมือนภูเก็ต
ครับ
นี่เขาสามารถโตได้ด้วยการท่องเที่ยวนะครับด้วยเมืองของเขานะครับแต่ว่าศักยภาพนะครับของหาดใหญ่เนี่ยผมคิดว่าโดยขนานนามว่าเป็นเมืองหลวงของภาคใต้นะครับโดยที่ผมได้กล่าวมาทั้งหมดก็คือในจุดแข็งทางด้านการค้าการลงทุนการคมนาคมการศึกษาและการท่องเที่ยว
ครับ อืมครับ ครับ
นะครับเราเป็นศูนย์กลางที่เชื่อมโยงเศรษฐกิจและบริการหลายด้านในภูมิภาค
ครับ
นะครับและที่สำคัญก็คือจุดเด่นที่สุดที่ผมคิดว่าเมื่อทุกท่านลองมาดูก็คือว่าเป็น พื้นที่ที่มีโครงสร้างพื้นฐานและระบบโลจิสติกส์ที่ทันสมัย
อืม
นะครับเรามีสนามบินนานาชาติหาดใหญ่
ครับ
ที่สามารถที่จะรองรับเที่ยวบินในประเทศและต่างประเทศได้ เรามีสถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่นะครับเป็นศูนย์รวมของเส้นทางรถไฟสายใต้
อืม ครับ
และเชื่อมต่อไปถึงประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซีย
อืม
นะครับเรามีโครงข่ายเครือข่ายถนนหนทางที่สามารถเชื่อมโยงต่อจังหวัดใกล้เคียงและ
ครับ
ชายแดนไทยมาเลเซียได้นะครับนี่คือสิ่งที่ในด้วยกายภาพนะครับ ในความพร้อมทางด้านโครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้เนี่ยหาดใหญ่เนี่ยสามารถพัฒนาไปสู่ศูนย์กลางทางด้านการค้าและการเงินระดับภูมิภาคได้นะครับ
อืม
นั่นก็คืออีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าจะสนับสนุนศักยภาพของหาดใหญ่ก็คือทรัพยากรมนุษย์
ครับ
นะครับคุณภาพสูงนะครับหาดใหญ่มีประชากรที่มีการศึกษา และทักษะ ที่ระดับสูงเมื่อเทียบกับพื้นที่อื่นในภาคใต้นะครับจึงพร้อมสำหรับการรองรับการลงทุนใหม่ๆและเติบโตของภาคธุรกิจทันสมัยนะครับ
อืม ครับ
อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ศักยภาพด้านยุทธศาสตร์ภูมิศาสตร์เนี่ยเราต้องยอมรับว่าหาดใหญ่ตั้งอยู่ในภูมิศาสตร์ที่มีความสำคัญต่อยุทธศาสตร์ที่เขาเรียกว่าอินโดแปซิฟิก
ครับ อืม
นะครับนอกจากนี้เนี่ยยังอยู่ใกล้กับประเทศเศรษฐกิจสำคัญในภูมิภาคทำให้ผมคิดว่าเราทำให้หาดใหญ่เนี่ยมีศักยภาพในการเป็นศูนย์กลางทางด้านการเงินและโลจิสติกส์ ที่สามารถที่จะเชื่อมโยงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และระบบเศรษฐกิจโลกได้
อืม อืม
นะครับ
ครับ
แล้วอีกด้านหนึ่งผมคิดว่า
ครับ
เราเป็นการกระจายความ เจริญเติบโต
ครับ
นะครับ ที่เขาเรียกกันว่า ขั้วการเติบโตหรือว่า growth pole เนี่ย
ครับ
เรากระจายความเจริญจากกรุงเทพไปสู่ภูมิภาคอย่างทั่วถึง
ครับ
โดยเฉพาะในภาคใต้เนี่ยนะครับผมเชื่อว่าก็มีศักยภาพแต่ยังขาดการสนับสนุนเชิงโครงสร้างในระดับชาติ
ครับ
ซึ่งนี่เป็นโอกาสหนึ่งที่อยากจะให้ไขว่คว้าไว้ให้ได้นะครับหากสามารถที่จะจัดตั้งหาดใหญ่เป็นศูนย์กลางการเงินในระดับภูมิภาคได้สำเร็จเนี่ยผมคิดว่าจะมีผลดีในหลายอย่างหลายด้านตามมาในอนาคตนะครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งการดึงดูดการลงทุนใหม่
ครับ ครับ ครับ
นะครับ บุคลากรคุณภาพเข้าสู่ประเทศไทยเข้าสู่ภาคใต้
ครับ
ลดความเหลื่อมล้ำนะครับระหว่างกรุงเทพมหานครและก็ภูมิภาคอื่นๆนะครับกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นในตัวของจังหวัดเองในตัวของ
อืม
จังหวัดใกล้เคียงก็ดีนะครับหรือว่าภูมิภาคก็ดีนะครับแล้วก็เราสามารถที่จะสร้าง
ครับ
เครือข่ายเศรษฐกิจภูมิภาคที่เข้มแข็งนะครับช่วยยกระดับเศรษฐกิจไทยในระยะยาวครับ
อืม
ธนรัตน์ครับก็นี่ผมขออนุญาตสรุปย่อๆนะครับถึงความสำคัญว่าทำไมต้องเป็นที่หาดใหญ่นะครับ
ครับ ครับ ครับคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมครับฟังถึงตรงนี้เชื่อได้ว่าจะเห็นภาพได้อย่างชัดเจนนะครับถึงเป้าหมายสำคัญของร่างกฎหมายฉบับนี้ที่มุ่งสร้างแพลตฟอร์มแห่งอนาคตให้กับประเทศไทยครับพร้อมส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศหลังจากนี้ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าเมื่อร่างกฎหมายฉบับนี้ได้เข้าสู่การพิจารณาของที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรในวาระรับหลักการแล้วจะมีผลการพิจารณาออกมาเป็นเช่นไรครับโดยวันนี้ทางรายการต้องขอขอบพระคุณนะครับนายสรรเพชญ บุญญามณีครับสสจังหวัดสงขลาพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะผู้เสนอร่างกฎหมายต่อสภาผู้แทนราษฎรที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยในรายการวันนี้ขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ
ขอบพระคุณคุณคณรัตน์และก็ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ติดตามรับชมครับขอบพระคุณครับ
เอาล่ะครับคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมสำหรับวันนี้รายการสแกนกฎหมายก็หมดเวลาแล้วครับผมคณรัฐยินดีมิตรขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ